นานเกินไป เป๊ปไม่ปลื้มกฎการทดเวลาบาดเจ็บแบบใหม่ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ปลื้มนักกับกฎการทดเวลาบาดเจ็บแบบใหม่ สจ๊วต แอตเวลล์ผู้ตัดสินในเกมนี้ ทดเจ็บนานถึง สิบสี่ นาที เป๊ป กวาร์ดิโอล่าออกอาการไม่ปลื้มนะกับการกฎทดเวลาบาดเจ็บแบบใหม่หลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายแพ้จุดโทษให้กับอาร์เซนอล อดชูโล่คอมมูนิตี้ชิลด์อย่างน่าเสียดาย อาร์เซนอลเอาชนะการดวลเป้าไปได้ สี่ต่อ หนึ่ง หลังจากเลลันโด ทอสซายิงตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สิบเอ็ด โดยที่สจ๊วต แอตเวลล์ผู้ตัดสินในเกมนี้ทดเจ็บนานถึง สิบสี่ นาที จากเหตุการณ์ที่คลายวอลเกอร์และโทมัสปาเตหัวชนกันจนต้องปฐมพยาบาล มันไม่ได้น่าหงุดหงิดหรอกนะ เราต้องชินกับมัน ผมรู้สึกแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ มันเป็นแค่ความจริง ที่ว่าผมมีความรู้สึกว่าในเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย ที่จะต้องทดนานถึง แปด นาที กวาร์ดิโอลากล่าว แต่มันเป็นคำถามที่ดีสำหรับคนที่มีอำนาจในเรื่องนี้ เพราะเขาไม่เคยปรึกษาผู้จัดการทีมและผู้เล่นอยู่แล้ว ความคิดเห็นของพวกเขาเราต้องยอมรับมัน เกมทุกวันนี้จะกลายเป็นร้อยนาทีแน่นอน มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลองนึกดูว่าพวกเขาขยายเวลาเพื่อให้ฟุตบอลมีประตูเพิ่มมากขึ้น และทุกครั้งที่ยิงประตูได้ลูกหนึ่ง เวลาก็จะถูกเพิ่ม สมมุติว่าสกอร์เป็น สี่สาม พวกเขาจะทดเพิ่มไป สี่สิบห้า วิสำหรับการยิงรวม เจ็ด ลูก ก็ถือว่าเป็นการออกแสดงความคิดเห็นที่ร้อนแรงฉะฉานตามสไตล์เป๊ป กวาร์ดิโอลาเช่นเคยนะครับ ก็ผมคิดว่าเป๊ปก็จะหัวเสียหน่อยนะครับที่ทีมแมนซิตี้นำแล้วแต่กลับมาถึงตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่นานเสียเหลือเกิน เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงครับกับการที่กฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะเปิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ที่จะนับเวลาที่หยุดเกมทั้งหมดมารวมกับทดเวลาบาดเจ็บคล้ายๆกับฟุตบอลโลกรอบที่ผ่านมา จนทำให้หลายนัดนั้นเกินร้อยนาทีอย่างแน่นอน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ